มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เฝ้าระวังกรมอุตุประกาศแล้ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า สิบ จังหวัดโดนฝนถล่มเต็มๆค่ะ วันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประกาศจากกรมอุตุนะคะ ระบุว่าพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าประเทศไทยยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชร นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี ราชบุรี สุพรรณบุรี นครปฐม และเพชรบุรีค่ะ ส่วนภาคเหนือตอนบนและภาคอีสานตอนบนยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้า ขอให้เกษตรกรและก็ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงนะคะ เตรียมรับมือฝนตกหนัก ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมขังหรือว่าน้ำหลากได้ ในบางแห่งนั้นให้เพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านพื้นที่ฝนตกนะคะ สาเหตุจากร่องมรสุมกำลังแรงพาดผ่านภาคกลาง ภาคตะวันออกตอนบนและภาคอีสานตอนล่าง เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลาง ขณะที่มวลอากาศเย็นกำลังอ่อน ยังคงเข้าปกคลุมประเทศไทยตอนบน คลื่นลมนะคะ ทะเลอันดามันตอนบน มีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ อ่าวไทยและอันดามันตอนล่างคลื่นสูงราว หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือนะคะ เดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ อย่างไรก็ตามขอให้ประชาชนเฝ้าระวังแล้วก็ติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ